สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับแขกนะคะ พามาชมสวนค่ะ พามาชมสวน พอดีจะมาตัดสุกี้ คือแบบว่าสุกี้มันลูกใหญ่มาก ทุกคนเห็นไหมคะ สุกี้นี่ตัดได้สุกี้นี่ค่ะ สุกี้นี่ตัดได้วันเว้นวันเลยนะคะ นี่เว้นไปแค่วันเดียวเองนะคะ ลูกใหญ่มาก แล้วอันนี้ก็ปลูกโหระพาฝรั่งแซมไปด้วยนะคะ จะมาตัดสุกี้นี่ดู สุกี้นี่ลูกใหญ่ไหมคะทุกคน ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่กระโดกกระเดี้ยดูนะ แล้วก็ที่สวนนี่ก็ปลูกหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน ปลูกแตงกวานะคะ สวนน้อยร้อยอย่างปลูกซะจนไม่มีที่จะเดิน อันนี้ก็แตงกวานะทุกคน แตงกวาเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมแตงกวา เออ ปลูกแล้วเวลาเดินรดน้ำทีก็เหยียบเขาซะจนแบบว่า อ่า แตงกวากำลังออกลูกเล็กๆอะแขกก็เหยียบซะป่นปี้ขี้แตกหมดเลยตายหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ปลูกข้าวโพดไว้ประมาณ เจ็ดแปด ต้นเองนะทุกคน นี่คือ คือไอ้นี่ก็ปลูกไว้เยอะค่ะ นี่แตงกวาก็ปลูกแซมๆไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดซูกินี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือโหระพาฝรั่งนะทุกคน อันนี้ก็คือพริกเม็กซิโกนะคะ พริกเม็กซิโกใครชอบทานพริกเผ็ดๆนี่ อันนี้คือเหมาะมาก คือกำลังออกลูกดกมากนะทุกคน แดดร้อนมากทุกคน นี่ แล้วก็มีพริกแบบนี้ด้วยนะ ทุกคนมีพริกแบบนี้ด้วย ปลูกไว้เยอะมาก ปลูกเยอะค่ะ ปลูกเยอะ แล้วก็มะเขือเทศก็กำลังแดงออกเป็นพวงเลยเห็นไหมคะทุกคน มะเขือเทศนี่กำลังแดงเลยนะคะ พริกเผ็ดนี่ก็ปลูกไว้เยอะค่ะทุกคน ปลูกไว้เยอะมาก พริกเผ็ดๆ ปลูกไว้เยอะนะคะ ปลูกเยอะ ดูนะทุกคน นี่สวนน้อยร้อยอย่างปลูกทุกอย่าง ปลูกจนไม่มีที่จะเดินแล้วทุกคน ดูมะเขือเทศนะ ทุกคน อันนี้มะเขือเทศ ดูเป็นพวงลูกใหญ่มากเลยนะ เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วทุกคน มะเขือเทศก็เริ่มแดงแล้วนะ ออกลูกเต็มเลย พริกค่ะ แล้วก็มีพริกหวานสามสี พริกหวานสเปนนะคะทุกคน แล้วก็ปลูกมะเขือยาวค่ะ ช่วงนี้แดดร้อนมาก ต้องรดน้ำผักทุกวันเลยนะคะทุกคน อันนี้มะเขือยาวก็กำลังออกลูกเห็นไหมคะ กำลังออกลูกเล็กๆเล็กๆ นี่เราก็ต้องรดน้ำทุกวันนะทุกคน รดน้ำทุกวันเพราะว่าแดดมันร้อนมาก แดดแรงมาก แล้วก็อันนี้เนี่ยตายแล้ว ตายแล้วทุกคน อันนี้พริกหวานสเปน เวลาแขกรดน้ำผักแขกลากสายยางมามันก็มาเกี่ยวต้นเขาเนาะก็ล้มตายเลย เออ ตายเลย อันนี้พริกเผ็ดค่ะ พริกแบบเป็นช่อนะ อันนี้ก็เป็นพริกหวานสเปนค่ะ ปลูกแซมๆไปปลูกจนไม่มีที่จะเดิน อันนี้ก็คือมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ มีทั้งรอดมีทั้งตายนะทุกคน ปลูกซะจน อันนี้ก็คือผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งจีน ปลูกเยอะมากกินไม่ทันค่ะทุกคนกินไม่ทันใครชอบกินผักบุ้งไหมมาเก็บเร็ว พอเรายิ่งตัดยิ่งเด็ดไปนะเขาก็แตกออกมาสวยนะคะ ทุกคนคือแบบว่าสวยงามมาก อันนี้ผักบุ้งนะ เอ่อคนอิตาเลียนเนี่ยเขาเห็นแขกลงคลิปผักบุ้งไปเขาถามว่าเคนผักอะไรเคนผักอะไรอยากจะกินบ้างนะคะ เราก็จะเก็บไปแบ่งปันเขาเหมือนกันนะทุกคน โอ้ยหอบแดดทุกคน แดดมันร้อนมาก นู่นน่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ยังมีอีกนะ นู่นน่ะมะเขือเทศสลัด นู่นน่ะ เห็นไหมคะ อันนู้นมะเขือเทศสลัดค่ะ ลูกใหญ่โตมโหฬารนู่นน่ะ ยังปลูกมีอีกเยอะ ส่วนหอมหัวใหญ่ก็เก็บไปเกือบหมดแล้วค่ะ มะเขือเปราะนี่แขกก็ปลูกเยอะมากนะทุกคน อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศอีกสายพันธุ์หนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็นมะเขือเทศอีกสายพันธุ์หนึ่งแบบลูกเล็กค่ะ เหมือนมะเขือเทศราชินี โอ้ยอันนี้ถั่ว ถั่วนี่ก็เก็บได้อีกแล้วนะ ถั่วนี่เก็บได้อีกแล้ว ถั่วถั่วถั่วทุกคน ถั่วเห็นไหมถั่ว ถั่ว เห็นไหมคะ ดกไหม นี่ดกนะ เดี๋ยวจะต้องเย็นนี้ให้แดดร่มๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ แล้วก็ปลูกแซมไปด้วยมะเขือเปราะทุกคน นู่นนะมะเขือเปราะตรงนี้สวยนะคะ มะเขือเปราะ อันนี้ก็มะเขือเปราะค่ะ นี่ อันนี้ก็มะเขือเปราะนะคะ ทุกคน นู่นก็มะเขือเปราะ ปลูกแบบขายได้เลยอ่ะ ถ้าออกลูกมานี่ขายได้เลยแหละ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้มะเขือเปราะนะ อันนู้นก็พริกหวานสามสีกำลังโตเห็นไหมคะ อันนู้นพริกหวานสามสีนะคะทุกคน อันนี้ก็ยังเป็นนู่นน่ะ มะเขือเปราะ ปลูกยาวเป็นทางไปเลยนะทุกคน อันนี้ก็มะเขือเปราะนะ อันนี้ก็ฟักทองไทย แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินทันหนาวมาไหม ย้อนแสง นี่ อันนี้ฟักทองไทยค่ะ แต่ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะได้ออกลูกกินทันหนาวไหม ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะทุกคน มะเขือเปราะนี่ คือเราเพาะไว้แล้วเราก็ต้องปลูกเนาะ เพราะว่ามันเพาะเอาไว้เยอะมากทุกคน นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศตรงนี้น้อย ตรงนู้นน่ะเยอะ นู่นน่ะ สวนตรงนู้นน่ะเยอะค่ะ มะเขือ มะเขือยาวสีม่วง อันนี้มะเขือยาวสีม่วงค่ะทุกคน กำลังออกลูก โอ้ย หอบเลย พริกหวานสามสี พริกหวานสามสี ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือพริกหวานสามสีค่ะ พริกหวานสามสีนะ นี่พริกหวานสามสีนี่พอเอามาปลูกที่นี่แล้วมันชอบเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเฉาแดด แดดมันแรงไง มะเขือเทศ อันนี้ก็ยังมะเขือเปราะอีกค่ะ มะเขือเปราะ แล้วเดี๋ยวก็เดือนหน้าเดือนหน้าเนาะที่ตรงที่ว่างที่เราถอนหัวหอมออกไป เดี๋ยวจะลงหัวฟินเน่นแล้วก็พวกตระกูลบล็อกโคลี่นะคะ เพราะว่าเขาทนอากาศหนาวได้ดีนะคะทุกคน เนาะอันนี้ อันนี้คือฟักทองไทย ปลูกซะจนโอ้โห นึกว่าโดนโดนอะไรนะ โดนตัวตุ่นกินไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือลูกอ่ารีเบสค่ะ อันนี้คือลูกรีเบสเนาะเปรี้ยว อันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ทุกคน นี่ อันนี้รีเบสนะคะทุกคน มีสองสีค่ะ แขกปลูกไว้สองสี อันนี้เปรี้ยวมาก เปรี้ยว อันนี้ต้องกินกับพริกเกลือเลยแหละ อันนี้ต้องกินกับพริกเกลือ นี่คือสวนผักนะคะ สวนผักคนต่างแดน เราปลูกไว้กินเองนะ ปลูกแล้วก็ได้กินค่ะ แล้วก็ปลอดสารพิษดีด้วยนะคะ ทุกคน ปลูกแล้วก็ได้กินนู่นนะมะเขือเทศนู่นนะออกลูกเต็มไปหมดเลย นะ แล้วยังมีฝั่งนู้นอีกนู่นน่ะ ฝั่งนู้นอีก เดี๋ยวจะเก็บสุกี้นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเก็บสุกี้นี่ สุกี้นี่ก็เก็บไปเต็มตู้เย็นไปหมดเลยกินไม่ทัน แล้วก็ พอเรากินไม่ทันเราก็เอาแบ่งปันไปด้วยนะ แจกชาวบ้านเขากินไปด้วยค่ะ มะเขือเทศคือลูกใหญ่มากทุกคน นำเสนอมะเขือเทศ คือเขาลูกใหญ่มาก นี่มะเขือเทศอย่างเงี้ยเอาไปทำสลัดอร่อยนะคะ ทุกคน เอาไปทำสลัดอร่อยเนี่ย เนี่ย ลูกแดงๆแบบนี้เอาไปทำสลัดอร่อย เนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ดูสุกี้นี่ อันนี้ก็เป็นสุกี้นี่ อันนี้ก็ยังเป็นมะเขือเปราะอยู่นะ มีที่ว่างตรงไหนนะปลูกไปเต็มไปหมดเลยทุกคน อันนี้ก็ยังเป็นสุกี้นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งแบบเป็นลูกสีเขียวๆนะทุกคนเนี่ย ลูกเบิ่มเลยเนาะ โอเคนะคะทุกท่านเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ